โคกเด้อจ้ะโอ้ยทีมงานยกสะดุ้งเด้อมื้อนี้ พุ่นน่ะ Khey ban khok Channel จ้า น้ำมาปลามาเด้อจ้า พุ่นน่ะ ทีมงาน ปลาลายคักมื้อนี้ ฝนตกจ้าน้ำมาโอ้ยฝน
มีแต่บ้านใช่ไหม โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อมาบังคับผิดบ้านผิดเนี่ย
โอ้ยพุ่นน่ะปลาโดดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะปลา โถ บาทละประมาณโลอะ บาทละโลขอ สามขอขอแค่สามเที่ยวพอ
เอากระลงมาแต่เนี้ยลึกๆสุดอะ น่ะเรือไปเนี่ย
เจ้าจะมาหามั่วตะเลือ
น่ะเรือไปเนี่ยใกล้ๆอันพ่อไม่เนี่ยน่ะ
ญาติมองกันแล้วเด้อปะนี่ญาติมองกันแล้วโอ้
ดี มาคอยบาทดู
ย
เบสไปเบส นั่นๆๆ
อันนี้แต่ละบาทเด้อเนี่ยจ้ะอันนี้แต่ละบาท
กันนี่เนาะ
เออยก โอ้ยนี่ก็หากินง่ายปะ
กูไปเห็นตะคูอยู่หน้ารถกูไปเก็บอีปูมา
โอ้ยหากินง่ายว่ะ
มันเต็มแล้วเดี๋ยวมาใส่ไหม
กู กูยืนห้องอยู่นี่ตรงเสียงแหบกูก็ต้องได้บาทหนึ่งคือกันแล้วโอ้
นั่นน่ะเรือลงไป
มันอยู่นั่นป่ามันอยู่ห้องนั่นป่ามันอยู่ห้องนั่น
คุณน่าลงไปทั้งคุณน่ะ
แม่พี่ตาดีแท้
ไปกอห้องนั่นน่ะไว้น่ะมันจะตก
พี่ตาดีแท้มายืนที่นั่นตั้งโดน
มามามาเบียร์มา
ย่านี่หากินง่าย
เออกูไปหากินพี่เอ็น เอาโอ้ยตัวบังเองตัวนี้กูว่ามีหอดไข่
มีแต่ไข่ด้วยน่ะ
โอ้แม่แต่ป่าใครแอลกูเบิ่งดู
อุ้ยหามเอ้ย
แอลหันมาดู อันอันอัน
โอ้ยเฮียบัดแล้วสัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาขึ้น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 มัดดี
เฮียมันเฮีย
เอาก็บอกไปขายบี
ๆโอ้ยป่าเฮียป่าเฮียกำลังสิเดินทางไปค่ะ
ซุ้มยกแต่ยังเฝ้ายกเอาไปขายก่อน
คุณน่ะคุณน่ะ
เพิ่นบอกเอาไปขายแม่
เออ
มันเต็มแล้ว
เฮียกับพ้องนั่นโอ้ตายตายตายเอากับบ่เป็นประเทศนี้พี่น้องเบิ่ง
เด็ดใบสะดุ้งไหมเออเด็ดอันไหน
เด็ด
มึงถอดเสียคุ้ม
ไหม มาน่ะนะใบบุ้งอ่ะนะ
ถอดเสียคุ้ม
เอาไปสั่งขายก้อนนั่นนะ
เออเอาไปขายก่อนมันสิเน่า
ได้หรอก
มึงถอดเสียคุ้มเลย
เอาไปสั่งเลยป๋า
มันจิเน่าเอาไปขายก่อนเว้ย
บอกอยู่ว่าเอาไปขายก่อน ยกเข้าเดียวเท่านั้นล่ะ
ยกเข้าเดียวเท่านั้นล่ะอย่าเฝ้ายกซุ่มยกกันน่ะ
เดี๋ยวฐานนี่เด้อ
ห่วยผมยกให้เจ้าผมยกคนตัว
อ๋อเปิดตัวให้ก่อนเนี่ย
อืม พระเจ้าจะแย่งที่ดิ
เปิดตัวให้ก่อน ไอ้ยกขึ้นไปแล้ว
เฝ้ายกเฝ้าเอาไปเอาไปเอามาเปลี่ยน
โอ้ปะคนกำลังมา
อย่างที่เราคนน่ะเฮ็ดไปอย่างดี
ป๋าให้ป๋าเอาไปขายนะ
เออ
โอ้ยกูได้
ไอ้ปลาเนี่ยเอาไปขายอ่ะ
เห็นบ่
บ้า
ปลาจะเอาไปไว้หรือ
เขาก็กระจิงยกไปหรือมันงามมันภูเขางามก็ดอกมันยก
โอ้
วันแล้ว
ขาวเนาะ
ยสะดุ้งอยู่ตายโอ้ยมาสิเฮีย
มันขาวเนาะสัว
เออ
สะดุ้งน้อยอ่ะ
เบาจังได
เอาเอา
ได้หน่อยก็รอบก่อนมัน
หมดก่อนหมดก่อนเอาไปขายแล้วบ่
รอบแรกบอรอบแรกได้หลายกว่านี้บอ
สะดุ้งน้อยลงไปน้อยๆ
นี่
คุณมีนางไฟอีกเหรือ
บ่แม่
ต้องลงไปเลิกๆ เลิก
อย่าไปเหยียบของเพิ่นอะไรแล้วเพิ่น เหยียบคุณธิดาเนี่ย
เออ
บ่ได้เหยียบกับหมูเด้อ
เออ บ่ได้บ่ได้จับน้ำมูเด้อนี่
โอ้ดูนะ
มาถ่ายรูปไปซื้อเด้อนี่
นั่นน่ะน่ะบักน้อยน่ะก็ตั้งได้นั่นน่ะ
ก็บาเลยส่วนเราอยู่นี่
เอาคุณเดเอาเย็นน้องเอาขวดเหล้ามาให้เขาเจ้าเลย
ยังเอา บ่อยากได้ล่ะมันตัดอยู่แล้ว
อากาศดีแท้
ล่องป่ามันอยู่นั้น
เอาไอ้
พูดหน้าบักน้อยยับขึ้นไปมันก็เป็นร่อง
สะดุ้งที่ของกันนะ เอาน้ำมาตัก
แล้วตังเนี่ยบ่มีน้ำใส่เหรอเขาจะเอาขึ้นไปหรอ
เอาอันนี้ไปใส่น้ำน้ำโนไว้เห็นได้ไหม
สวัสดีจ้า
ใส่ไว้ในเกเด้อ บ่ต้องใส่ไว้ใต้เบาะไปเปิดเบาะเด้อ อย่าเปิดเบาะใส่ไว้ใต้เบาะ
ฮะ
เอาในทางน่ะในทางน่ะ
สั่งมาน้ำบ่
ยาย ลงไปเอาน้ำเขาน่ะ
ขาย
ขายกระหม่องเด้อจ้า
สามร้อยโลสิบห้าบาทน่ะ
ผมมีสั่งมา
อันน้ำซัดมันลงน้ำขึ้นมาพี่น้อยยาย โอ้ยเหยียบจนมุ่นหมดแล้วล่ะนั่นเบิ่งทรงกัน
ว่าเธอจะไปพวก
สั่งมาเลยยาย
แต่แบงทางแบงถามคนหลานน่ะ ไปถามสองรอบแล้วรอบละถังสี
ยกยกยก
เออไปสองรอบแล้วรอบละถังถุงกระเทียวนึงเนาะ
ยกแน่
รอบป่าใหญ่เนาะ
รอไปไงโอเค
เอายกใช่ล่ะ
ป่าคุณนะ ป่า
ตอนนี้ก็โลนึงแล้วเนี่ย
จ้ะ ปลาหลายคัก เป็นตะมันตะสะอ่อนจ้ะ
เราจะเสียงดังไม่ใช่
บัตรละ บัตรละเป็นกิโล ทีมงานเขาแล้วจ้ะ เสือ เบสแล้วก็นายบีนี่มือตักมือตักมืออาชีพ ขายพร้อม สุดยอด จัดไป ทีมงานกับคุณภาพค่ะคุณนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนป่า น้ำคักแน่เด้อจ้ะปีนี้น้ำดีคักเอายกอีกแล้ว
เรียกตั้งกลางเลย
คุณนะลากเข้ามาโอ้ยป่าใส่เดียวกันงามๆสะอ่อนป่าป่างาม
โอ้ยแต่ตุ่มลุงก็คือ สิบห้าบาทเพื่อเราสามโล
ห้า สาม
แล้วว่าคันเกินแล้วเสียเงินให้ดอกแล้วว่าน่ะ
บ้านดิ
บ่เอาตะสั่งมาสั่งเนาะ โอ้เดี๋ยวสิไปบ้านไปเอาตะสั่งมาให้
ยกเลยพรุ่งนี้จะมาซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาวันนั้นโอ้ยยกไปคนละสามถุงที่ปุ๋ยละ
ไม่ได้ขายสักทีวันนี้
เขามาทำ เรียกมาบอกกันดีอยู่เนี่ย
เออ หมอ
เอา เอายก โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ สะอ่อนคักโอ้ย ตาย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  พุ่นน่ะ ลักษณะเบิ่งเราสิเบิดมือเด้อค่ะ โอ้ยป่าแม่ งามคัก โอ้ยมือนี่เด้อจ้าพุ่นน่ะน้ำ น้ำลายคัก Khey ban khok Channel เด้อจ้ามื้อนี้ สะดุ้งเบิ่งทีมงานเฮาพุ่นน่ะป่าว้า โอ้ย ปลาลายคักเด้อจ้า ทีมงานก็ลายคัก
มาพี่ไอ้น้อยอ่านกันได้ชุดหรอ
เออตั้งสามยับไปอีกบียับไปใกล้อันนั้นก็ได้นั่นน่ะ โอ้ยสะอ่อนปลาพ่อดาพี่น้อง ปลาลายค่ะ มันมักหน่อยมันมักหน่อย
มีเทียบไอ้กิโล
ปลาเบ็ดยกถุงปลาให้ให้เบิ่งดูลูก
เบียดมา
พุ่นอ่ะ อู้ยปลาลายค่ะจ้าเวลาทีมงานเฮาอีกช่วงหนึ่งเด้อจ้ะ ทีมงานอีกช่วงหนึ่งยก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  อู้ยโดด คุณอาจ้าเบิ่งน้ำน้ำมาเด้อจ้าน้ำมาฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เบิดคืนเนาะตกเมื่อคืนนี่เบิดคืน เมื่อวานนี่เบิดมือแล้วก็เบิดคืนนี่พร้อมตอนนี้ก็กำลังสิตกอีกเนาะ มาเบิ่งกันต่อ ยกไอ้การยกโอ้ย โอ้ย โอ้ยบาทละประมาณสองโลไอ้การเอาเบิ่งนะ
มานะ
ปาน เบสหันมาเบิ่งนั่นล่ะ ปาดจ้ะ งามคักงามคักเบสเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง โอ้ยมาเบี้ยว โอ้ยมาทันซ้ำ โอ้ย บาทละประมาณสามโลจ้าตอนเนี้ย
เพี้ยนตัวใหญ่ ยกก็ได้ว่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะจ้าพุ่นน่ะ ป้าดป่าแม่
หามเอ้ยตัวบักใหญ่
ใดเนาะ
ขายขาย
มันสิเป็นหยังบ่ผิดกฎหมายดอก
ขาย
ปาดเอาตัวปลามาเบิ่งดูล่ะ
จ้า
บ่เดียวบักใหญ่ๆไม่ให้เบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่บ่ได้
พุ่นน่ะปลา
จ้า
โอ้ยเฮียเฮียโอ้ย เอาถุงไม้มาเอาถุงไม้มาไปเอาถุงใหญ่ๆมา
ได้ไง
พี่พี่
เออไปเอาถุงถุงถุงใหญ่มา
ดู
ตัวปลา
ได้ทีนึงนะเร็วๆเอาถุงปุ๋ยมาถุงไหนอ่ะไอ้ถุงปุ๋ยที่เราหว่าน
ไปตัก เนาะกระสอบเนาะแม่เนาะ
ฮะเออเอา
มึงป่าเด้อจ้ะ ตัวป่า ปลาสดๆเด้อปลาปลาปลาสดๆน่าจ้ะ
ได้ตลดแค่เราอีก
การเจ้าให้เขา
น้ำมาเด้อจ้ะตอนไหนน้ำโอ้ยปลาแม่
เต็มถุงถังนี่เดี๋ยวผมเอาไปให้
น้ำขัดน้ำแหน่เห็ดปลาล่าเห็ดผสมเนาะกำลังสวยเลยใส่นี่
สองสองด่างสามด่าง
ยกเบ็ดยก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 
ได้ตัวข้าเพิ่งดู
งามตัวกำลังงามพอดีซ้ำกันเบิดเลย
ยกเกี่ยวไปใส่เมื่อกี้นี่
ป๊าด
ฮะ ฮะ
ป่าแม่ป๊าดบาดนี้แม่ไปตักแม่เบ็ด ตักแม่เบ็ด เออ
เบียดที่บ้านพ่อเด้อ
เออ
ที่บ้านพ่อโยพ่อจอดถ่ายอยู่ เอาไปเลย
กินไปแล้วถุงนึงอ่ะ
เอาก็คือว่าเอาเนี้ยนั่นมาใช้ เนี่ยนั่นมัน
สะดุ้ง
เอาออกเนี่ยงานใหม่กันเลยกัน
เออเอาขึ้นทั้งเอาโยนขึ้นทั้งโคกแม่โยนขึ้นทั้งโคก
โอ้เนี่ยนะคะคุณเนี่ยลง
ยกแบบเบ็ด <laughs> มันโดดดีแล้ว
ตาคนจะเพิ่มยก
โอ้ยพุ่นอ่ะมึงเวทอ่ะ โอ้ยตะละบาดแม่
อย่าแล้วลงแล้วลง
พุ่นอ่ะโอ้ยน่าแดงว่าธรรมดายกขึ้น
เอาลง
ว่าเหยียบจังได้มันลงไปแล้วตาย <laughs> มันล่มหมดแล้ว น้ำซัด
ครับ ครับ
สายเบิด
ขาย
โอ้ยพุ่นอ่ะ
แม่
โอ้ยพุ่นอ่ะ ป่าแม่
ขายตัวมา
มึงก็ต้องตั้งโดนหรอกลงแล้วโยกโลด
เอาอันนั้นมา
เสียเวลาพุ่นอ่ะบักมงบักเบดอ่ะจังไดกันนั่นพุ่นอ่ะ
เอาอันนั้นแม่ เอาเนี้ยมาขึงขังนี่แม่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหมานต้องของเบ็ด
มือมันมานี่หรอป่ามันมาลองนี่
เบ็ดอีละพุ่น
ป่ามันมาลองนี่
ลูกพี่ใจเย็น
แค่เป็นที่มันก็ตายหมดตัวเอาเนี้ยมาขังไว้
หัว คนรับซื้ออยู่นี่
เอาไปเลยเนี่ยไปขายเพลสดๆเนี่ยใส่สอบใส่สอบ มาเบิ่งดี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  งาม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  เอามันนั่นแล้วล่ะ
เอองวดรถนี่เขา
มันล่มหมดแล้วเนาะ
มันยกตีแอน
พุ่นอ่ะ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 ป้าดเบ็ด
เบ็ด
พวกเบ็ดแม่
เบ็ดยกไม่เยอะจากบาทด้วยกลับบ้านหรอก
นั่นน่ะเอามา
มา
น่ะ
ห่วย
หันมาหันมาสุยานั่นคาบุ
ใส่ถุงอีกถุงเนี่ย
แต่คาเชียนี่มุกูกับเมียพ่อแห้งแล้ว
มามามา
เอานั่นน่ะไม่มันนั่นน่ะเออ
ป้า
เออลามาใส่
ที่เดียน
อะไรกินรู้สิล่ะพุ่นน่ะมันโดดออกหมดแล้วไอ้การ
ไปหมดแล้วเจ้า
มันยกของที่มันก็นั่นเด้อเขาก็ว่า
มาใส่ถุง
น้ำมากับที่
แมนเอามันบ่ได้
ไปเนี่ย
มากับที่บ้านกันที่เดียว
บ่ได้
ยายล้วนไปไงมันมาดอกเตี้ย
เออ
มีที
ไปป่า พี่น้องเอ้ย น้ำหนาได้ก็ให้ได้นะแม่มันบ่
เอาละ ยกเม็ด
บ่แม่นมันป่ามันห่วงแล้วนะ
แมนแมนแมนมันบ่ได้ขังเนาะบ่แม่นน้ำนิ่งอุ้ยเบ็ดโอ้ยเบ็ดมึงเอาใหญ่ก็ดีสะดุ้งค่ะ อุ้ย เบ็ดแม่ มึงเป็นแซมมือเนี่ย สุดยอด เด้อจ้ะทีมงานป้าคนหลายค่ะมื้อนี้คนหลายจ้ะ